ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โผใหญ่ มื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับพ่อใหญ่อ้วนนะครับเนาะเนี่ย มื้อนี้ก็เลยมื้อนี้ฝนตกครับตกตั้งแต่ตีสองแล้ว ตีสองกว่าๆยันปานนี้ก็ยังปล่อยๆอยู่ครับ เป็นครั้งแรกของปีนี้ที่ตกนะครับเบิ่งนกพ่อใหญ่อ้วน บักเก่งๆดีครับนี่นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนี่อ่างครับ พุ่นกุกเดียวพุ่นสองกุกหอย อันนี้ก็กุกเดียวอันนี้ก็กุกเดียวนั่นก็กุกเดียว อันนั้นดิวตันนะครับ มื้อนี้ก็ มาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งมื้อนี้กำลังสิเตรียมส่งของครับก็หลายเติบมีหยังแหน่เฒ่า สวัสดีครับผู้สาวท่อบ่
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังเลยนี่
แพ็คของค่ะ
เฮ็ดของบ่มีหยังแหน่
เมื่อนี้สองชานหาโต
สองชั้นสองชั้นห้าตัว
บวง ค่ะบวงสอง
บ่วงหนึ่งสองตัว
ตังบานสอง
นี่บ่นี่บ่ตั้งบานได้นี่บ่ในนี่สองตัวโอ้
ตังบานเนี่ยค่ะนี่ในนี่สองโต อ่าชานหักตัวหนึ่ง
อันนี้ชานหักครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วก็สองชานนี่สองชาน
หกเจ็ดแปด เก้าสิบ
สองชานทั้งหมดห้าตัว
ทั้งหมดมือนี้ส่งสิบโตค่ะ
บ่วง
บวง
บ่วงสองตัวนะครับบ่วงหนึ่งนะครับ
สองโต ทั้งหมดสิบโตจ้า
มีบ่วงหนึ่งกับบ่วงสอง ทั้งเบิดจักตัวมือนี่
สิบโตจ้าสาวท่อบอติดผู้เดียวได้ค่ะนี่
เก่งเนาะ
ยังไม่ได้แล้วเลย
มื้อนี้คือสิไปบ่ได้ดอกฝนตก เอิ้นรถเด้อ มื้อนี้สิได้เอิ้นรถไปรษณีย์เขาเจ้ามารับให้ ทั้งหมดสิบกล่อง เพราะว่ามัน ฝนตกไหมใส่รถเจ้าของไปบ่ได้มื้อนี้มาเปลี่ยนไฟนี่ครับ มื้อนี้เปลี่ยนไฟก็เลยสีแจ้งๆจักหน่อย นี่ครับ อันนี้ก็กำลังสิเฮ็ดนี่ครับบ่วงบ่วงหนึ่งโอ้ยบ่วงสอง อันนี้บ่วงสองนะครับ สิส่งมืออื่น อ่ะย่างไปเบิ่งตังบานจังหน่อย อันนี้นกขอดครับนกขอดสองทางอันนี้ เพนียดเสือตบตูดข้างเดียว อันนี้เถนอันนี้ชานเดียวอันนี้ตังบานครับนี่ตังบานเฮ็ดหอยไว้นี่หลายอยู่ บ่ต้องย่านบ่ได้ครับพี่หลายตังบานอากลากเลย นี่ครับที่เฮ็ดแล้วก็หอยไว้ สนอกสนใจจังไดก็กิ่งกลางเข้ามาครับนี่ครับตังบาน นกเขาชะว่าพ่อใหญ่อ้วน ต้นนกหัดครับนกใหม่ๆ นะครับ คือสิใส่ไปบ่ได้ดอกมื้อนี้มันรถคันน้อย ก็สิเรียกรถไปรษณีย์แหละครับมารับเอา อันนี้ส่งมืออื่นครับส่งมืออื่นแล้วก็สองชานอีกตัวหนึ่งชานเดียวอีกตัวหนึ่งตังบานอีกสอง เป็นมืออื่นครับมื้อนี้ซ้ำนี่ซะก่อนนะครับ อ้าวเร็วๆผู้สาวท่อบอ นี่ มีหยังสิฝากบ่ผู้สาวท่อบอ
ฝากซอยกดติดตามผู้สาวสบอนำเด้อค่ะ
บ่
ช่องอาหาร
ต้องอาหารผู้สาวท่อบอบ่
จ้ะ
อืมติดตามให้เพิ่นแหน่
คุณสลืมก็อย่าลืมอุดหนุนกันเด้อค่ะ
เทียบ
คุณสลืม
ครับขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี้โผใหญ่ในช่องขุนสลึมหรือว่าอาโปฟาร์มเนาะครับก็ขอขอบคุณหลายๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสนอกสนใจจังใดก็ทักทายเข้ามา เจอกันไหมครับเจอกันไหมมื้อหน้ามื้อวานนี่ก็จักตัวมื้อวานนี่สิบบ่ สิบสอง
ว่านกับ สิบสองจ้า
มื้อวานสิบสองตัวมื้อนี้ก็มื้อนี้สิบตัวก็โอเค
แต่ว่ามือนี่กับพ่อนานับไม่สาวเด้ค่ะ
เจอไหมเจอกันไหมส้าวสีมามื้อนี้แหละครับสิบเม็ด ผู้ใดสนอกสนใจส้าวเด้อครับเด้อสิบเม็ดสีมามื้อนี้
มาแต่แปดเม็ด
ตอนนี้มันมีแต่แปดเม็ดครับนี่แต่ว่าสิบเม็ดเพิ่นว่าสีมามื้อนี้ นะครับมาหลายพอสมควรอยู่ครับประมาณจะ เกือบสิบลังแหละครับ สนอกสนใจจังใดก็กิ่งกลางเข้ามานะครับเจอกันไหมมื้อหน้าครับมื้อนี้สวัสดีครับ